ตอนที่สามร้อยสามสิบหกโดนจูบเขินมากเลย จริงสิท่านหมอเหลียงคราวก่อนท่านไม่ได้บอกว่าส่วนผสมในยาของท่านปู่ผู้ใหญ่บ้านขาดกระดูกเสือไปหรือท่านหาคนขึ้นเขาแล้วแบกซากเสือตัวนั้นกลับมาก็จะมีทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรือไรทว่าหนังของมันต้องเก็บไว้ให้ข้าเพราะตอนการสอบจองหวนในฤดูใบไม้ผลิมาถึงอากาศจะยังหนาวอยู่หากเอาหนังเสือเข้าสนามสอบก็จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นได้มาก หลินเว่ยเว่ยยักคิ้วคล้ายกำลังท้าทายผู้เข้าสอบคนอื่นว่าบ้านไหนเทพกว่ากันมีใครเอาหนังเสือเข้าสนามสอบบ้างเล่า แม้ตัวชิงเฟิงจะลงจากเขามาแล้วแต่ใจยังอยู่บนเขาพอได้ยินอย่างนั้นก็รีบกระตุ้นให้หลินจือเหยียนไปหาคนมาช่วยตนแบกเสือลงจากเขาหลินจือเหยียนหันไปมองพี่รองจนกระทั่งหลินเว่ยเว่ยพยักหน้าให้เขาถึงได้ลุกออกไป เขาไปที่บ้านผู้ใหญ่วังโดยเชิญบุตรชายคนโตและบุตรชายคนรองของผู้ใหญ่บ้านมาช่วย แต่มันก็เท่ากับประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านทราบว่าพี่รองเพิ่งฆ่าเสือมา ดวงตาของคนในบ้านผู้ใหญ่วังแทบจะถลนออกมาว่าอย่างไรนะนางหนูรองฆ่าเสือตายไปหนึ่งตัวที่แท้เสียงเสือคำรามในป่าก็ไม่ได้เป็นข่าวโคมลอยถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ไม่เท่ากับไปถวายยอตัวเป็นอาหารให้เสือหรอกหรือดูท่าว่าต้องเตือนพวกชาวบ้านที่ดีใจจนลืมตัวบ้างแล้วว่าอันตรายในภูเขาไม่ได้มีแค่ฝูงหมาป่าเท่านั้นไม่ควรขึ้นเขาโดยไม่จำเป็น วันนี้วังต้าจู้ต้องฟังเสียงบ่นจากลูกชายเพราะได้ยินว่าเออหาได้ขึ้นเขาไปด้วย นางหนูรองพาเออหาไปจับกระต่ายอีกแล้วเขาก็ยังคิดว่าหากวันใดมีเวลาก็จะพาลูกชายไปเที่ยวบนเขาสักรอบเพื่อดูว่าจะจับแมวป่าหรือสัตว์ป่าที่ตายแล้วได้บ้างไหม เจ้าลูกชายตัวดีจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักทีตอนนี้เลยอดไม่ได้ที่จะดีใจโชคดีที่วันนี้พวกตนไม่ได้ขึ้นเขา นางหนูรองช่วยกำจัดภัยร้ายให้ฉือลีโกของพวกเราอีกแล้วจากปากของหลินจือเหยียนคือจุดที่เจอเสืออยู่ห่างจากหมู่บ้านฉือลีโกเพียงชั่วยามกว่าๆเท่านั้นถ้าวันนี้นางหนูรองไม่ได้เจอเองมันก็อาจเข้ามาในหมู่บ้านวันไหนไม่รู้แค่คิดก็สยองแล้ว ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าพวกเจ้าไปเถิดระหว่างทางก็ระวังตัวด้วย นางหนูรองได้รับบาดเจ็บข้าจะไปเยี่ยมหน่อย นอกจากบุตรชายของผู้ใหญ่บ้านแล้วหลินจือเหยียนยังไปเชิญลุงต้าซวนกับพ่อซัวถัวมาด้วยต่อจากนั้นชายฉกรรจ์สี่คนก็ถือเชือกและไม้ท่อนหนาเดินตามชิงเฟิงขึ้นเขาด้วยความตื่นเต้น บ้านอีกหลายหลังก็ได้รู้ข่าวที่นางหนูรองได้รับบาดเจ็บจึงรีบมาเยี่ยมเช่นกันป้ากุ้ยฮวามาพร้อมแม่ไก่หนึ่งตัวแม่ซัวถัวมาพร้อมไข่ไก่ตะกร้าใหญ่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านหอบผ้าสองสามพับมานั่งรายล้อมรอบเตียงหลินเว่ยเว่ย บาดแผลเป็นอย่างไรบ้างให้ข้าดูหน่อยป้ากุ้ยฮวาเห็นใบหน้าน้อยๆของหลินเว่ยเว่ยซี่เซียวตัวก็นอนนิ่งอยู่บนเตียงจึงรีบเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง หลินเว่ยเว่ยส่ายหน้าพลางยกแขนที่ห้อยอยู่ตรงหน้าอกขึ้นแล้วพูดพร้อมรอยยิ้มไม่เป็นไรแผลเล็กน้อยเองพักไม่กี่วันก็หายแล้ว เหตุใดเป็นที่แขนอีกแล้วไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าแถวนี้มีเสือออกมาปรากฏตัวแล้วเสือตัวนั้นโผล่ออกมาจากไหนกันแม่ซัวถัวขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ นั่นน่ะสิแม้ช่วงนี้หลินเว่ยเว่ยไม่ได้ขึ้นเขาทุกวันแต่นางก็ไปเดินเล่นแถบนี้อยู่บ่อยครั้งทุกครั้งที่ไปนางก็จะตรวจสอบร่องรอยต่างๆอย่างระมัดระวังเพื่อดูว่ามีสัตว์ร้ายตัวไหนออกมาเพ่นพ่านหรือไม่บัณฑิตสามคนในบ้านโดยเฉพาะคู่มั่นรูปงามของนางไม่ชอบอยู่บ้านทว่าชอบขึ้นเขาเพื่อปลีกวิเวกอยู่เรื่อย นางจึงต้องทำให้แน่ใจว่าภูเขาแถบนี้ปลอดภัยมากพอ ไม่กี่วันมานี้ข้ายังไปที่ภูเขาลูกนั้นอยู่เลยแต่ก็ไม่เห็นร่องรอยของเสือเลยสักนิดน่าจะเพิ่งออกจากป่าลึกในช่วงสองวันมานี้กระมังโชคดีที่ข้าเป็นคนไปเจอมันก่อนถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็คงไม่ได้กลับมาแล้ว อาโยยังบอกว่าโชคดีอีกต่อไปนี้อย่าขึ้นเขาเป็นว่าเล่นเชียวมันทำให้คนในบ้านเป็นห่วงรู้หรือไม่ดูตาของแม่เจ้าสีร้องให้จนบวมแดงหมดแล้วลูกเจ็บตัวแม่ก็ปวดใจเจ้าบาดเจ็บบ่อยขนาดนี้แม่เจ้าต้องเป็นห่วงมากแน่ป้ากุ้ยฮวาดไม่ได้ที่จะพูดเตือนนางสักหน่อย อีกประเดี๋ยวข้าจะไปขอโทษท่านแม่ที่ทำให้เป็นห่วงหลินเว่ยเว่ยได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกปวดใจขึ้นมาทันที ป้ากุ้ยฮวายังพูดอีกขอโทษนะไม่ต้องหรอกต่อไปดูแลตัวเองให้ดีก็พอหากพวกเจ้าอยู่ดีคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็สบายใจและมีความสุขแล้ว คนเจ็บต้องพักผ่อนไม่ควรถูกรบกวนนานไม่เห็นบัณฑิตหนุ่มในลานบ้านหรือคอแทบจะยื่นเข้ามาอยู่แล้วพวกป้าป้าไม่กี่คนนั่งได้ไม่นานก็เดินออกมาพวกนางยังชวนนางหวงสนทนาอีกเล็กหน่อยแล้วจึงกลับออกไป ชื้อลีโกใหญ่แค่นี้ข่าวแพร่ออกไปถึงคนทั้งหมู่บ้านอย่างรวดเร็วมากคนที่ทำงานให้บ้านตระกูลหลินจึงหอบของขวัญมาเยี่ยม เจียงโม่หานทำหน้าบึ้งไร้กษัตริย์ว่าหลินเว่ยเว่ยต้องพักผ่อนจึงไม่ให้พวกนางเข้ามาแม้แต่ห้องปีกตะวันออกก็เพียงให้ปลอบนางหวงสองสามประโยคและทิ้งของขวัญไว้แล้วก็จากไปเท่านั้นแม้แต่แม่เลี้ยงของโกเชิงเอ๋อก็ยังวิ่งเข้ามาผสมโรงด้วยณห้องปีกตะวันออกของบ้านตระกูลหลินหลินเว่ยเว่ยกำลังอ้าปากเหมือนลูกไก่ตัวหนึ่งที่กำลังรออาหาร นางกำลังรอให้เจียงโม่หานป้อนอาหารแก่ตน เจียงโม่หานเหลือบมองมือขวาที่ไม่ได้รับบาดเจ็บของนางปราดหนึ่งหลินเว่ยเว่ยรีบย่นจมูกและทำเป็นเจ็บออดแอดทันทีตอนที่ตกจากหลังเสือก็เหมือนว่ามือขวาจะไปกระแทกกับหินโอยเจ็บจังเลยจับตะเกียบจับช้อนไม่ไหวแล้วจะทำอย่างไรดี เจียงโม่หานหมดคำพูดเสแสร้งเสแสร้งเก่ง ทั้งที่รู้ว่านางแกล้งทำแต่เจียงโม่หานก็ยังยอมตามใจเขาใช้ช้อนตักน้ำแกงไข่ขึ้นมาเป่าแล้วป้อนนาง แต่เขากลับเห็นเด็กคนนี้กลอกตาไปมาใช้ริมฝีปากแต่แล้วรีบผละออกจากนั้นก็พูดด้วยท่าทางของเด็กน้อยน่าสงสารว่าร้อน เจียงโม่หานดึงช้อนกลับมาแล้วลองชิมหนึ่งคำก็ไม่ร้อนนี่ ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ยื่นคอเข้ามาสูดน้ำแกงไข่ที่เหลือในช้อนจนหมดแถมยังทำเสียงแจบๆแล้วพูดลากเสียงยาวว่าอร่อยจังเลย ต่อจากนั้นก็เตรียมชื่นชมท่าทางเขินอายของบัณฑิตน้อย สีหน้าของเจียงโม่หานไม่เปลี่ยนแววตาก็ไม่สั่นไหวดวงตาสีดำสนิทจ้องมายังนางทันใดนั้นใบหน้าหล่อเหลาก็เอนเข้าหานางและกดจูบตรงริมฝีปากก่อนที่อีกฝ่ายจะทันตั้งตัว อะนุ่มๆอุ่นๆกลิ่นลมหายใจที่สดชื่นราวกับเยลลี่รสโปรดที่นางชอบรสหวานซึมซาบเข้าสู่หัวใจตัวหลินเว่ยเว่ยเป็นเหมือนหินที่นิ่งงันไม่ไหวติงตกตะลึงบัณฑิตน้อยค่ะค่ะเขาจูบนางก่อน ช้อนน้ำแกงไข่เคลื่อนมาที่ปากของนางอีกครั้งทว่าน้ำเสียงเย็นชาของบัณฑิตหนุ่มแฝงไว้ด้วยความขี้เล่นเล็กน้อยคราวนี้พอใจหรือยังจะกินดีๆได้แล้วใช่หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยกลายเป็นรูปปั้นไปแล้ว นางพยักหน้าอ้าปากและกลืนน้ำแกงอุ่นๆลงคอเหมือนหุ่นยนต์ทุกประการลืมปฏิเสธและยังดื่มเข้าไปโดยไม่รู้รสชาติอันใดตัวนางยังคงติดใจในรสสัมผัสเมื่อครู่หวานฟินมึนแล้วก็เขินมาก น้ำแกงถ้วยนั้นนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดื่มลงไปได้อย่างไรพอได้สติกลับมาอีกคราบัณฑิตหนุ่มก็เช็ดปากให้และประคองให้นางนอนลงอีกรอบแล้ว หลินเว่ยเว่ยรีบดึงผ้าห่มมาปิดหน้าไว้ครึ่งหนึ่งหลงเหลือไว้เพียงดวงตากลมโตคู่นั้นใบหน้าของนางกำลังมีสีแดงก่ำและร้อนเผาไม่ได้จะให้บัณฑิตน้อยเห็นนางตอนที่เขินอายไม่ได้เช่นนั้นต่อไปจะแกล้งเขาอย่างไรต้องโดนเขาหัวเราะเยาะแน่นอน